สวัสดีครับ ตั้งเวลาปั่นแห้งแล้วไม่ปั่น เครื่องซักผ้าสองบ่อHITACHIรุ่น พี เอส แปดศูนย์ เจ เอส อะไรเสีย การซ่อมต้องใส่รองเท้าและห้ามเปียกน้ำและห้ามมีส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายแตะถูกตัวนำไฟฟ้า เพราะอันตรายอาจถึงชีวิต ขั้นตอนการตรวจซ่อม หนึ่ง หมุนตัวตั้งเวลาปั่นแห้งแล้วฟังว่ามีเสียงนาฬิกานะครับ เดินหรือไม่ ถ้าไม่มีก็แสดงว่านาฬิกาเสีย หรือบางทีเดินเบาจนไม่ได้ยิน ก็ให้รอดูสักหลายนาทีนะครับ ถ้าลูกบิดสามารถบิดกลับไปได้เอง ก็แสดงว่าลานนาฬิกาดี ถ้าลานนาฬิกาดีแล้ว แต่เครื่องยังไม่ทำงาน ก็ให้ดูว่าเสียบไฟหรือยัง ไฟมาแน่นอนหรือยัง ถ้าไฟมาแน่นอนแล้ว แต่ยังไม่ยอมทำงาน ก็ให้ดึงปลั๊กไฟออกเพื่อความปลอดภัย จากนั้นถอดฝาออกมา ดึงแจ็คสายสีขาวกับสายสีเทาของนาฬิกาตั้งเวลาปั่นแห้งออก แล้วลองวัดโอห์มดูครับ เครื่องซักผ้าสองถัง รุ่น พี เอส แปดศูนย์ เจ เอส แปด กิโลกรัมครับ อันนี้ก็เป็นนาฬิกาปั่นแห้งครับ โดยบิดลูกบิดให้ทำงานก่อนนะครับ เพื่อให้นาฬิกาปั่นแห้งทำงาน แล้วก็มาวัดโอห์มนะครับ จะได้ประมาณ ศูนย์จุดสาม โอห์ม ถ้าได้อย่างนี้ก็แสดงว่านาฬิกาปั่นแห้งดีไม่เสียครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นสวิตช์ฝาถังครับ หรือ safety switch ก็จะเป็นสายสีขาวกับสายสีดำครับ เมื่อเราปิดฝามันก็จะแตะติดกัน เมื่อเราเปิดฝามันก็จะจากออกจากกันนะครับ สวิตช์ตัวนี้ ให้ทำการปิดฝาแล้วก็วัดว่าได้ศูนย์โอห์มหรือไม่ ถ้าวัดได้ศูนย์โอห์มก็แสดงว่าสวิตช์ดีครับ วัดได้ ศูนย์จุดสาม โอห์ม แสดงว่าสวิตช์นี้ดี ไม่เสียครับ สอง ตรวจเช็คสายทั้งเครื่องเลยว่าขาดหรือไม่ พร้อมกับตรวจฟิวส์ห้าแอมป์ ฟิวส์ห้าแอมป์ก็จะมีอยู่สองตัวนะครับ นี่ก็ฟิวส์ห้าแอมป์ของมอเตอร์ซัก และอันนี้ก็คือฟิวส์ห้าแอมป์ของมอเตอร์ปั่น ก็คือตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ก็ให้วัดดู ถ้าฟิวส์ตรงนี้ขาด ถ้าวัดแล้วโอห์มไม่ขึ้นก็แสดงว่าขาด ถ้าขาดก็แสดงว่ามอเตอร์ปั่นแห้งอาจจะช็อตแล้วก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะทำการเปลี่ยนฟิวส์เข้าไปใหม่ ก็จะต้องไปวัดมอเตอร์ปั่นแห้งก่อนนะครับ ไม่งั้นใส่ลงไปก็จะช็อตอีกครับ เพราะว่ามันมันอาจจะเกิดจากสาเหตุมอเตอร์ปั่นแห้งช็อต เมื่อมันช็อตจะทำให้มันกินกระแสหนัก เมื่อกินกระแสหนักฟิวส์ห้าแอมป์ก็จะขาดนั่นเองครับ สาม วัดโอห์มมอเตอร์ปั่นแห้ง ใช้สายคีบนะครับ จับไปที่ขั้วของปลั๊ก ถ้าเราสามารถเอามิเตอร์จิ้มกลับไปที่สายสีขาวนะครับ ที่อยู่ตรงมอเตอร์ได้นะครับ เราก็จิ้มตรงนั้นก็จะสะดวกกว่าครับ แต่ในที่นี้มองแล้วไม่มีที่ที่จะจิ้มวัดได้เลยครับ ดังนั้นผมก็จะวัดที่ขั้วปลั๊กเลยครับ มันจะมีขั้วหนึ่งที่ใช่นะครับ สายสีขาวก็คือสาย common หรือสายร่วมกับอุปกรณ์ไฟ เอ ซี ทุกๆตัว ในที่นี้สายสีขาวก็จะร่วมกับมอเตอร์หมุนซ้ายและหมุนขวาและก็มอเตอร์ปั่นแห้งนั่นเองครับ สองขั้วนี้นะครับ อันนี้ขั้วขั้วดิน ขั้วสายดินไม่เกี่ยว อันนี้สองขั้วนี้ครับ จะมีขั้วหนึ่งเป็นขั้วของสายสีขาว ซึ่งเป็นสาย common นะครับ ดังนั้นถ้าเราจับผิด เวลาวัดมันจะไม่มีโอห์มขึ้น แต่ถ้าเราจับถูกต้องมันจะมีโอห์มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสลับดู มันจะมีสาย common อยู่อันหนึ่ง ซึ่งเป็นสายสีขาวนะครับ ที่จะเข้าไปในตัวเครื่อง ส่วนอีกขั้วหนึ่งก็จะเป็นสายสีดำนะครับ สายสีดำที่จะเข้าไปในตัวเครื่องก็หมายถึง เส้นที่มันจะเป็นการรอครบวงจรนะครับ ถ้าสายสีขาว common นะครับ ผ่านขดลวดแล้วออกมาเป็นสายสีต่างๆนะครับ แล้วก็มาครบวงจรที่ขั้วนี้นะครับ ซึ่งเป็นขั้วที่จะต่อกับสายสีดำนะครับ ถ้าถึงกันก็จะครบวงจรครับ ทำให้มอเตอร์หมุนซ้ายหมุนขวาได้นั่นเอง และมอเตอร์ปั่นแห้งได้ด้วย ให้คีบอย่างนี้ครับ จากนั้นปลายสายคีบนะครับ ก็ให้ไปจับกับสายมิเตอร์ที่เป็นเส้นสีดำ จากนั้นก็สายมิเตอร์สีแดงก็จิ้มเข้าไปที่สายสีน้ำตาลนะครับ ตรงนี้ก็จะได้ สามสิบสี่จุดสี่ โอห์มครับ อันนี้เป็นการวัดขดสตาร์ทนะครับ จากนั้นก็ย้ายมิเตอร์สายสีแดงนะครับ ไปจับที่สายสีเทา ซึ่งเป็นขด run นะครับ ได้ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด โอห์มครับ ขดสตาร์ทมากกว่าขด run ถือว่าถูกต้องนะครับ เพราะมอเตอร์ปั่นแห้งนั้น มันจะหมุนไปทางเดียวนะครับ ดังนั้นขดสตาร์ทจะต้องโอห์มสูงกว่าขด run ถือว่าถูกต้องครับ ก็ไม่น่าเสียนะครับ อย่างนี้ ก็คือไม่ช็อตครับ เพราะว่าถ้าช็อตฟิวส์ห้าแอมป์ด้านบนก็จะต้องขาดไปแล้วครับ จากนั้นทำการวัดคร่อมสายสีเทากับสายสีน้ำตาลครับ จะเป็นการวัดสองขดรวมกัน คือขดสตาร์ทและขด run รวมกันแล้วจะต้องได้ประมาณ หกสิบสอง โอห์มครับ แต่นี่วัดได้ สามสิบสี่จุดหนึ่ง โอห์ม ก็แสดงว่ามอเตอร์ช็อตข้ามขดไปแล้วนะครับ แต่เครื่องนี้มันปั่นแห้งได้ครับ มันไม่ได้เสีย อันนี้ก็คือตัดภาพมาเพื่อถามตอบเท่านั้นครับ ตัวนี้จะเสียแค่นาฬิกาตั้งเวลาซักเสียเท่านั้น ส่วนปั่นแห้งนั้นปกติ แต่ทำไมเราวัดแล้วถึงช็อตข้ามขดครับ คิดออกไหมครับว่าเกิดจากอะไรครับ มันไม่ได้เสีย แต่มันเกิดจากการผิดพลาดทางเทคนิค ขดสตาร์ทเราวัดได้ สามสิบสี่จุดสี่ โอห์ม แต่อย่าลืมนะครับว่าสายมันจะมีโอห์ม ยิ่งยาวก็ยิ่งโอห์มสูง และการที่เรากดแน่นกับไม่แน่น โอห์มก็จะผิดกันด้วยครับ ดังนั้นการคลาดเคลื่อนเป็นธรรมดา อันนี้ตะกี้วัดได้ สามสิบสี่จุดสี่ อันนี้ได้ สามสิบสี่จุดหนึ่ง ก็แสดงว่าเราวัดได้ขดสตาร์ทเพียงขดเดียว สาเหตุเป็นเพราะอะไรครับ ในเมื่อไม่ช็อตข้ามขดมีสิ่งผิดปกติ คือเครื่องนี้ผมส่งกลับไปให้ลูกค้าแล้ว ดังนั้นผมก็จึงไม่สามารถวัดออกมาให้ดูได้นะครับ แต่ผมจะอธิบายว่ามันผิดเทคนิคตรงไหนครับ อันนี้วงจรอยู่หลังเครื่องซักผ้านะครับ อันนี้ก็คือหัวปลั๊กสามขาของเรา อันนี้ก็จะมีหัวหนึ่งที่เป็นสายดิน และอีกสองหัวนี่ก็จะเป็นเป็นลายหนึ่งหัวนะครับ และเป็น neutral อีกหนึ่งหัว ส่วนจะเป็น neutral หรือลายนั้นแล้วแต่เราเสียบนะครับ แล้วแต่ไฟบ้านของท่าน มันสามารถสลับกันได้ตลอดเวลา ผมจะไล่ลายวงจรนะครับ ไล่จากขั้วปลั๊กมานะครับ มันจะวิ่งเข้ามา วิ่งเข้ามาเป็นสาย บี แอล บี แอล ก็คือ blue เป็นเส้นสีน้ำเงินเข้ามาครับ แล้วก็จากนั้นก็มาจ้ำเข้าเป็นสายสีขาว พอจ้ำเข้าเป็นสายสีขาวก็คือสาย common ที่ผมบอกนะครับ สาย common ก็จะ วิ่งเข้ามาคือสายร่วมนะครับ เข้ามานะครับ เข้ามาในมอเตอร์ spin motor ก็คือมอเตอร์ปั่น จากนั้นเข้ามาก็จะผ่านขดลวดนะครับ แล้วก็ออกมาเป็นสายสีน้ำตาล ขดน้ำตาลก็คือขดสตาร์ท และอีกทางหนึ่งผ่านขดลวดออกมาเป็นสายสีเทา สายสีเทานะครับ ก็จะเป็นขด run นั่นเองครับ วิ่งขึ้นมาผ่าน spin timer หรือนาฬิกาปั่นแห้ง เมื่อเราบิดลูกบิดมันก็จะต่อกันแล้ววิ่งขึ้นมาได้ครับ จากนั้นก็ผ่านฟิวส์ห้าแอมป์จากนั้นก็ผ่านเข้ามาที่ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือ reed switch หรือสวิตช์ประตู หรือ safety switch นั่นเอง เมื่อเราปิดฝาประตู สวิตช์ตัวนี้ก็จะต่อกัน มันก็จะวิ่งออกมาได้ มันก็จะวิ่งออกมาอย่างนี้นะครับ วิ่งออกมาตรงนี้เป็นสายสีดำแล้วนะครับ ตรงนี้ บี ซี ก็คือสายสีดำ black สายสีดำก็มาจ้ำกับสายสีน้ำตาลครับ บี อาร์ น้ำตาล หลังจากจ้ำน้ำตาลเสร็จก็จะออกมาที่ขั้ว นี่ก็คือเส้นทางของมันครับ ผมได้เอาสายคีบนะครับ จับไว้ที่สาย common ตรงนี้ จากนั้นสายคีบอะปากมันเป็นเหล็กยาวนะครับ มันก็ไปพาดอยู่กับขั้วนี้ด้วยนะครับ ก็เท่ากับเป็นการช็อตสองขั้วนี้ด้วยเข้าด้วยกันด้วยสายคีบทำให้สองเส้นนี้ช็อตติดกันเท่ากับเป็นศูนย์โอห์มนะครับจุดนี้ นั่นก็หมายถึงตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์โอห์มนั่นเองครับ เท่ากับขด run จะเป็นศูนย์โอห์ม ดังนั้นเมื่อเราวัดคร่อมที่สายสีน้ำตาลกับสายสีเทา ก็จะเป็นการวัดแค่ขดเดียว คือวัดแค่ขดสตาร์ทเท่านั้นครับ ดังนั้นเราก็จึงได้โอห์มเป็นขดสตาร์ทเพียงขดเดียวเท่านั้นเองครับ C วัดค่า C หรือ capacitor สิบแปด ไมโครฟาราดได้ สิบแปด ไมโครฟาราด อันนี้เป็น C สิบแปด ไมโครฟาราดครับ การวัด C นะครับ จะต้องดึงสายออกเส้นหนึ่งจึงจะวัดได้นะครับ วัดได้ สิบแปด ไมโครฟาราดพอดีเลยครับ แสดงว่า C ดีไม่เสียครับ หรือถ้าหากว่าลดไปเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าไม่เสียนะครับ เพราะการวัดจะต้องมีการคลาดเคลื่อนอยู่เล็กๆน้อยๆอยู่แล้วครับ หลังจากการตรวจเช็คตามขั้นตอนก็จะต้องเจอตัวเสียแน่นอนครับสำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ